ตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลดำไฮ่ดำนาแหละ บ่าวน้อยบ่เมื่อยมาสองปีแหละเพราะว่ามีเครื่องยนต์ซอย สำหรับท่านใดที่บ่เคยเห็นเดี๋ยวมื้อนี้สิมารีวิวให้เบิ่ง อันนี้มาเบิ่ง ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบูดเดิล ผลิตด้วยไม้ไผ่ อันเคลือบโครเมียม เครื่องที่สองนี่จะเป็น ล้อซี่โครง ล้อซี่โครงเด็กมีความหนาทนทานเนาะ เครื่องยนต์ก็ ใส่งานได้ดี เดี๋ยวเราสิมาทดสอบเนาะ อันนี้เอาบูดเดิลก่อนบูดเดิลไม้ไฟนี่ก่อนเนาะ เอา ใส่งานจังได บูดเดิลไม้ไฟมามาเครื่องยนต์มาติ บูดเดิลเนาะบูดเดิลตัวนี้ ถอยถอยถอย ถอย ปิ่นที่ล่ะ โอ้ยเครื่องยนต์นี่ก็บังคับยากเนาะ เออปิ่นปิ่น ให้มันชื่อกับหน้าหน้าที่ล่ะโอ้ย เออ โอเค นี่เนาะทุกคน เราสามารถนอนดำก็ได้เนาะนี่ บ่ยากละพี่น้อง เบิดปัญหาการดำหน้ากองกด เอาสิเร่งให้เบิ่งเด้อ เอาใส่เกียร์ถอย ตัวนี้เกียร์ไว้เด้อทุกคน เอาไปอีกไปอีก โอ้โอ้ยแล้วไว้ไว้ พอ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  นี่นี่ก็จะเป็นอันเครื่อง บูดบูดเดิลบ่ บูดเดิลบูดเดิลไม้ไฟ เคลือบโครเมียม เอาเขาจะไปรีวิวอัน โค้งยังเขาที่โค้งบ่
ซี่โครง
โค้งโค้งเอาเปลี่ยนชื่อไปเลยละบาทนี้ พี่กายพี่กายว่าพี่เสื้อนี่แหละ พี่เสื้อนี่มาได้ใส่เครื่องยนต์ตัวนี้ละ แล้ว บุญยะ ตอนตะกี้มันมีข่าวอันดำหน้าของคนเนาะ ตอนนี้เครื่องตัวนี้เขาต้องเลยนอนเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังไรจังสตาร์ท มา Let's go สบายพี่น้องเอ้ยเบิดปัญหาการดำหน้าของคน บ่ต้องยาก เร่งให้เบิ่งนี่ โอ้ย สำหรับท่านใดที่อยากสนใจสั่งซื้อเนาะ ทักเฟซบุ๊กบาน้อยมาเด้อ ตอนนี้เครื่องเฮาก็มีจำนวนจำกัดเนาะ มีครับฝากปลายทางเนาะทุกคน ไปใจก็ ฝาก อุดหนุนใส่กันเด้อพี่น้องเด้อสาวไห้ชนะเฮา ไปขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ละ
จะตายกู
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันพี่น้อง มื้อนี้ก็มาดำหน้าพี่น้องดำหน้าซอยบาซุกเนาะน้องอันมา ตอนแรกพี่น้องว่าสิมาแต่เช้าเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นซะจังมาแต่เช้ามื้อเช้านี้
เอาตัวนั้นมานับเอาเอามายืนเรียง
ลูก สวยหลายพี่น้องก็เลยมาตอนแรก
ซักอยู่ดิ
ตอนนี้เฮาพากันดำพี่น้องดำให้เทิงพุ่นแหละดำให้น้องพุ่นเนาะ
รีวิวอันสองงานเท่า
ยับเข้ามาก็ได้สิยับออกไปหยัง
บริ
พากันดำให้น้องผู้พี่น้องอยู่เทิงผู้แหละ
เอายืนเป็นบริการให้พี่น้องมันเป็นคนบอก
แต่ตอนนี้ก็ตอนแรงๆเนาะ อันนี้ก็ให้นี่ให้บักใหญ่มันนึงพี่น้องให้ป้าไปดำมืออื่น
ไอ้หน้ารุ่น
เดี๋ยวพวกเราสิมาเฮ็ดคอนเทนต์พี่น้อง ลงเพจบาซุกเนาะบัดเทื่อมันผีดพี่น้อง
ตัวนี้ก็สองคนคือกัน
บัดเทื่อมันขึ้นผีดเนาะ ถ่ายอันคอนเทนต์ดินกับทีมงานเฮาผู้
ยืนอยู่นี่เออยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่กันได้น้อยมารีวิวอยู่นี่
กำลังถ่ายพี่น้องกำลังเตรียมมา เดี๋ยวมาเบิ่งเฮาสิถ่ายคอนเทนต์อีหยังพี่น้อง
ถอยหลังอย่างเดียว มึงยืนอยู่
ถ่ายไว้ลงเพจ
มึงยืนรีวิวมึงไปยืนข้างๆกันที่
ป้า มาจะได้นี่
ว่าเสียพวกนี้เป็นคนรีวิว เขาจะเป็นคนแบบนี้เป็นบริการตัวประกอบซื่อ
ต้องมีคนอีกบ่
ใช่เลย
แบบว่ารีวิวทีละอันก็ได้มะ
นัดมามามานัด มานัด
นัดมาดิ อาทิตย์ละอันก่อนเนาะ
เออรีวิวทีละอันนี่ อ่า ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะเอารุ่นใด แล้วก็ต่อไปก็คือรีวิวรุ่นนี้ จึ๊บจึ๊บดำหน้าไปแล้วก็ตัดมากอะ
เอาเรียวๆก็ได้น้อยๆคิดเอียงได้
รุ่นที่สอง ตัวนี้คือรุ่นนี้แล้วก็
ว่าไป
เออเอาเรียวๆนะมันจะเสีย
ดำจึ๊บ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 ไปแล้วก็อันนี้เออ
คันเอาไปตัดมันบ่คือ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้เบื้องหลัง
มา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 ลิน
เบื้องหลังเนาะ
บ่ได้
อ่าเฮ็ดลงเพจพี่น้องเฮ็ดคลิปลงเพจกัน
หลังจาก ลำหน้าแล้ว
หน้า
แล้วเลยเนาะพี่น้องแล้วแต่ซุ่มซุ่มอันนี้เฮา เฮ็ดเบียกเลย
อีน้อยคือบ่ไปถ่ายคลิปอันไหนเขา
เปียกเฮาที่สิมาเฮ็ดดิน
จ่ายเงินเขา
อะ
คือบ่มาไม่งั้นเป็นคนเฮ็ดเองมันคันบ่ไหลก็ตัดใหม่ยังใหม่
เอาใช้
เดี๋ยวมันก็ไปถ่ายอยู่
ถ่าย
ถ่าย
พุ่นติ
บิดเลย
ทางนั้นบ่
เออ
ที่ว่าจะโอ้แม่นมันจะเห็นเขาทางนี้เนาะ
รีวิวก่อนเปิดคลิปก่อนแบบว่าเปิดคลิปมารีวิว
เออบัก
ถ่ายบักน้อยยืนอยู่สิ
บักอันนั้นเนาะ
อ่ะพร้อมยืนหัน เออยืน ยืนข้างตัวเบิดมาก็ได้ ให้มันเห็นแบบบักน้อยอยู่กลางพวกกูเป็นบริการทั้งสองข้างนะ
เอาตั้งชื่อมันก็ตีตัวนี้เครื่องเครื่องยนต์
เนี่ย
หนึ่งสองสาม
ทุกคน หมดปัญหาการดำหน้าช่วงนี้เพราะว่าบ่น้อยมีเครื่องตัวนี้นะ
เครื่องเครื่อง
อย่าหัว บอกดีว่า
มานำเสนอ
ว่า คอยกับ ลำหน้าเออเป็นปีที่สองเลยที่ บ่าวน้อยบ่เมื่อยในการดำหน้าผมมีตัวช่วยว่าซั่น
เออ
เอออาจจะเห็นก็ได้ไป
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลดำไห้ดำหน้าแหละ บ่าวน้อยบ่เมื่อยมาสองปีแหละเพราะว่ามีเครื่องยนต์ซอย สำหรับท่านใดที่บ่เคยเห็นเดี๋ยวมื้อนี้สิมารีวิวให้เบิ่ง อันนี้มาเบิ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบูทเดิล ผลิตด้วยไม้ไผ่ อันเคลือบโครเมียม เครื่องที่สองนี่จะเป็น ล้อซี่โครง ล้อซี่โครงเด็กมีความหนาทนทานเนาะ เครื่องยนต์ก็ ใส่งานได้ดี เดี๋ยวเราสิมาทดสอบเนาะ อันนี้เอาบูทเดิลก่อนบูทเดิลไม้ไฟนี่ก่อนเนาะ เอา ใส่งานจังได บูทเดิลไม้ไฟมามาเครื่องยนต์มาติ ตัวนี้สิเป็น อันนี้ บูทเดิลเนาะบูทเดิลตัวนี้ ถอยถอยถอย ถอย ปินที่ล่ะ โอ้ยเครื่องยนต์นี่ก็บังคับยากเนาะ เออปินปิน ให้มันซื้อกับหน้าหน้าที่ล่ะโอ้ย เออ โอเค นี่เนาะทุกคน มาเบิ่งใกล้ๆกันเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องนอน เราสามารถเอาใช่แหละ เราสามารถ นอนดำก็ได้เนาะนี่ บ่ยากละพี่น้อง เบิดปัญหาการดำหน้ากองคน เอาสิเร่งให้เบิ่งเด้อ เอาใส่เกียร์ถอย ตัวนี้เกียร์ไว้เด้อทุกคน เอาไปอีกไปอีก โอ้ยโอ้ยแล้วไว้เว้ย พอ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  นี่ นี่ก็จะเป็นอันเครื่อง บูทเดิลบ่ บูทเดิลบูทเดิลไม้ไผ่ เคลือบโครเมียม เอาเขาจะไปรีวิวอัน โคกยังเพลิน โคงโคงโคงเนาะเรียนสื่อไปเลย พี่กายพี่กายว่าชื่อนี่แหละ พี่ชื่อนี่บอลใส่เครื่องยนต์ตัวนี้แล้ว แล้ว บุญยาก พอตะกี้มันมีข่าวอันลำหน้าของคนเนาะ ตัวนี้เครื่องตัวนี้เขาต้องในนอนนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนจังสตาร์ท มา Let's go สบายพี่น้องเอ้ยเบิดปัญหาการดำหน้าของคน บ่ต้องยาก เร่งให้เบิ่งแน่ โอ๊ย ท่านใดที่อยากสนใจสั่งซื้อเนาะ ทัก Facebook บ่าวน้อยมาเด้อ ตอนนี้เครื่องเฮาก็มีจำนวนจำกัดเนาะ มีหับผากปลายทางเนาะทุกคน ไปจะได้ก็ ฝาก อุดหนุนช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อสาวไห้สาวนาเฮา ไปขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ละ
กระต่ายกู
เอ้
สามนาทีขั้นผีดิสิบ่
เออเออหลานวิวเนาะ
ผีตึน
ปวดจะคมงมตั้งนาน
สมบัติคือ เอาอีกคอนเทนต์ปะ
เออคักอยู่ไหน
ไปให้แต่คือดำแนวอี
เป็นเจ้าผีอยู่ไหน
ยื่นถ่ายโฟร์เคเนาะ
ว่ามีเครื่องยนต์ซอย สำหรับท่านใดที่บ่เคยเห็นเดี๋ยวมื้อนี้สิมารีวิวให้เบิ่ง อันนี้มาเบิ่งตัวนี้จะเป็น ล้อซิก
อืมตอนนั้นคักอยู่ไหน
การดำหน้ากองกด
ค่อยๆแน่หันใจหนาว
เหนื่อยเนาะ
เอาสิเร่งให้เบิ่งเด้อ เอาใส่เกียร์ถอย
เกียร์ถอย
ตัวนี้เกียร์ไว้เด้อ เอาไปอีกไปอีก
เอาไปตัดเห็ดไฮไลท์นำเนาะ
นี่ก็จะเป็นอัน
เห็ดอยู่บ่ว่าไฮไลท์
วุดวุดเดินบ่ วุดเดินวุดเดินไม่ไฟ เคลือบโครเมียม เอาเขาสิไปรีวิวอัน
เออหากตัดแน่เนาะตัดน้ำ ตัด ให้มันอันนี้น้อยหนึ่ง
หมดตัดลงนะแบบนี้มันนี่ทำกว่านับมันจะแบบเออเป็นตะหัวนะ
โอ้หาตัดอันเดคือ
ตอนนี้เอาคลิปสั่นนี่ว่าบัดนึงปะนอนแมบดำหน้าเอาเบิดนี่ปะเอาได้หลายคน ให้ไผเป็นคนมาถามปะ
อันนี
โทรศัพท์มันนะค้รับ
เป็นเบื้องหลังเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกัน
เก็บมาด้วยตัวนี้นะ
เออโทรศัพท์เห็นบ่
ตัวนี้นะอันนึงนี่
เออโทรศัพท์อันนั้นเออเก็บมาเบิด ไปไป มาเลยยัง
อืม
ค่ำเลยเนาะ
เออให้แบบนั้น
มา
ไม่เป็น
เอา
พี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดอีกอยู่ไฮหนึ่งเนาะอยู่เบื้อง
กินก่อนนี่ไป เอาไปใส่เพลงมันแค่นี้ยังให้เสา
เนาะ
แบบลูกทุ่งแต่ว่ามนแค่นะ
เอาเสือกมาผูกกันเลย ให้ไปมาก็ได้เออมาผูกก่อน
ตัวนั้นบ่ยากเราตัดใส่น้ำหลัง
เออ
มันอย่างสิตีนครับก็นี่จะได้สิบ่ได้
เสียใจตัวนี้
นี่ เอาก็นอนในแปะนี่
อืม
มันก็ไปนะ ใส่เพลงเสาอ่ะนี่
อืม
บัดกับผู้สาวน่าสบายดีเพลงสิ
เด้นั่งนี่นี่เด้
เนาะ
นั่ง
นั่งบ่ได้มันจมโพดมันหนักเนาะ
เหยียบนี่เหยียบนี่เหยียบนี่สามคนแล้วก็
เอาขึ้นสูงๆก็ได้
จุบจุบคอยไป
เออเออเออก็ได้ไป
คอยไปปุ๊บ แล้วเครื่องยนต์
มันต้องบักรัดบักใต้ยังสิเฮาผู้ใหญ่มันหนักมันจม
เออบักรัดบักตาย
เออ
ปาดมันสิโปมันสิบ่ไปที่มัน
ไอ้บักใต้บักรัดแล้วก็บักมา
ปอให้
ไผเลยสิครับบัดนี้
ตรงคักคักโดนนะบอลเอากี่ตมบอลอันนั้น
เอาใต้มันเปื่อน เปื่อนที่ใต้เฮ็ดได้บ่เนี่ยมันจะเปื่อนอยู่บ่
มันหนาวหนาวเนี่ย
เออก็เอาสามคนทุกเฮาก็ได้ไป
เออเอาแต่พวกข้างนี่ก็ได้บักใต้บ่
เออที่รถก็ได้
มันสิเปื้อนเปื้อนมา
พี่ดอกง่ายนะไต
เอาตัวนี้ก่อนว่าเอาแบบอู้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนนะ
เอาตัวใดก่อนนะอู้ก่อนก็ได้ไป
เอาตัวอูกันก็ได้
เป็นตะกองในปวดเนี่ย
เอาแบบนั้นนัด
ปวดเหนียว
บักรัดมันสิเป็นจังได
มา
เอาบักนัดกับบักรัดมารัด ให้มันนั่งจะได นั่งเป็นหนาน้ำกันบ่
เออเออ
มานั่งเบื้องนะคือกันรัด เออนั่งเบื้องกันเอา
นั่งขึ้นนั่ง
รัด
บ่บ่บ่
นี่เดี๋ยวนะ
มันเอาตีนก้อนนี่
หัวสิบ่ซัก
บ่ซักบ่ซัก
เออเอาตีนก้อนนี่เบิ่งหั่น
เออ
แล้วก็นอนที่จังซี่
มันก็ค่าอูอยู่
นั่งอยู่สิเดี๋ยวก็เอาตีนก้อน
ความหมายว่าเอาตีนเอาเอิกใส่อูเอาตีนกอคือบอกป้อเห็ดนั่นแหละ
เออ
เอานอนตีนก้อรถตีนก้อนี่
มัดแมบขึ้นเบิ่งกูสิย่อซอยเอานัดถือนี่เบิ่ง
เออก้อ ก้อเพิ่น
ก้อจังซี่เพื่อก้อทางหลัง
ก็ทางหลังดีแล้วก็หนา
ก้อทางหลังตีมันจังสิ
ก้อทางหลังหมดได้
ได้ ได้อยู่บ่
หนักคือ
บ่ได้ก็เอาหนากวบลงคือป้อหันก็ได้เลย
กวบลงเอาไป
เอาหน้า
หนักกว่ามั้ง
คันจังสีมันบ่คือบ่ได้
ลงย้อนขา
หรือว่าเอาแบบชิวๆนะ
เออคนละเบื้องซั่นเอาคนละเบื้อง
เอาขาย้อนลงนั่ง
เออเออนั่งนั่งคาบนั่งคาบนั่งคาบ
นั่งขามานั่ง
เออหันหลังใส่กันกับ
หันหลังใส่กันมึงหันหลังไปเบื้องนะ
เออ
หันหลังไปเบื้อง นั่งขับกัน
เอามุมใดล่ะเอากลางให้หน้าเลยบ่
ปัดทุปาด
นักสามคน
นัก
เอา แล้วก็แม่ด้วยสิแม่ด้วยสิเออเฮ็ดจังซี่ล่ะเออเออเฮ็ดจังซี่ล่ะเออย้อนย้อนมือลงจังซี่แม่จำจำแม่จังซี่โดด
มันบ่ได้ติ
ได้อยู่ ตีขาออกเบิ่งเบิ่งเบิ่งตีขาออกติล่ะ
พอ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 
เอา
คอนเทนต์ไหม บ่ผ่านบ่ผ่านนะโคตร
นอนนี่แหละว่านอนอยู่ดีกับรัดนอนอยู่นั่นนอนอยู่ จับคนน่ะสามขา เออกระดำ
เยี่ยมเยี่ยมจังซี่แหละ
เงื่อนขานี่ขึ้นเด้อเงื่อนขาเบื้อง
เอาเล่นวายเนาะมันจะคักเนาะ
มันแจ้งตี
บ่แจ้งบ่
จับเบื้องขวาให้มันเงื่อนขาเบื้องซ้ายขึ้นเออเงื่อนขาเบื้องนั้นขึ้นเออ บ่ให้มันตันนะเงื่อนขึ้นเด้อสุรัต อย่าเผาดำปักติดอ่ะ
พอปักพอปัก
ตอนแรกหัน
แล้วก็ปักจึบคนนานาเด้อ ปักแบบคนละก๊ก
บ่อยมันเห็นบอกกู
เออซึ่งซ้ายเนี่ยก็ปักปับเลยเด้อให้มันอันนับ
หนึ่งสองสามเอา
ได้จักวิ ถึงว่าสามสิบขึ้นก็ได้ครับ
เบิ่งสภาพเนาะโอ้
ค่อยเอา
ได้ได้ได้
กาหมูดกดกกาดกกา
ไอ้ฟ้า
ดกเอาขึ้น
หนักหนาบึกหนัก
มึงก็ห้ามยิ้มตี
หน้าที่อมยิ้มเลอะอีก
ห้ามยิ้มบ่มีไผยิ้มห้ามยิ้มเด้อ
โอ้ยอย่าซักผมมาเนี่ย
ให้บักใต้ไปดึงบักลัดบักน้อยๆดึงบักนาดกูสิดึงบักขวาไป
เอาสองคนดึงสองคน
บ่ดึงเบิดสามเดี๋ยวคนละคนเอา ถอยถอยไปเอา แต่เอาให้มันได้สามสิบวิสี่สิบวิได้ยังไงได้ โอ้ยคนคนเนี่ย
ดึงแล้วก็เบ้า เบ้าน้ำตี
ดึงแน่ไหนสะ
เออเว้านำเอาเว้านำ
ดึงเนี่ยแล้วก็
เดี๋ยวเราสิมา มาสอนวิธีดำนาแบบใหม่
ไอ้คอนเทนต์หนึ่งไอ้ไอ้จะคือดำหน้าแนวนี้อ่ะนะ แบบนอนดำไปยังกระบาดไปมันจะเปื่อน
เออ <laughs> กูก็สิเปื้อนคือกันเออปา
ไอ้ถือโทรศัพท์ได้เลย
เออถือโทรศัพท์ ป้าพี่น้องเปื้อนอ้าว
เดี๋ยวสงกรานต์เนาะเดี๋ยวสงกรานต์เนาะ
พอแล้วมันเปื้อนเลยนี่
เล่นน้องไพ่แน่นี่เขามาเล่นสงกรานต์
มาแบบคนกลาง
อาจจะไร
ลงมาแน่ลงมาแน่ลงมาแน่ เอาเหยียบเอาเหยียบเอา
เอาไหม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  ลงมาแน่ลงมาแน่ จักกว่างมา
ดำให้มันงามเด้อ
เออ
ดำในสีเด้อดำคือเอาดำหน้า
เออ
สามก๊กคนละสามก๊ก
คนละสามกบเด้อ
เป็นหนาไป
เออ
เอาไปนั่งก่อน
จะได้
ครับ เด้งมือเด้งมือ เออว่างามเฉย
เฮ้ยกล้ากล้ากล้า
เอาเดี๋ยวเนาะแป้งเนาะให้มันนั่งเนาะ
เอาทีมดำทีมดำนะครับ
แป้งปากผมเนาะ
เออได้แล้ว
แป้งผมมันมาให้มันนั่งมึง
เดี๋ยวพาเอาเดี๋ยวนี้
เออ
คอยที่เด้งแห้งแล้วที่ รุ่นนี้สบายพี่น้องเลย บ่ต้องย่าง เทคนิคการดำหน้าแบบใหม่ เดี๋ยวนี้หันสบายอยู่บ้านเบาน้อยอ่ะ เขาเฮ็ดกันจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ปวดแอวปวดหยัง
เปิดตะโก้เนาะ ตอนเรียนนักครับผมน้ำไปผม
ชุดไว้อีกเนาะ
เบิ่งสิเอาสุดหนาซ้ำใดความสุดไว้เบิ่ง
นี่มาผ่านไปก่อนเนาะ รถลำหน้าอยู่แล้ว
อืม เบิ่งเอาพี่น้อง
เดี๋ยวไว้เนาะ
พ่อพ่อหำบักหำ
เนี่ยนี่ก็จีเดียวไว้เนาะ
นัดมานัดนัด
โอ้แล้วไว้ว่ะเบิ่งหุ่น
ต้องลอง ไปแล้ว
เราเดี๋ยวมึงเดินร้านเด้อ
น้ำมันเบิด
เดี๋ยวเบิร์ด
โอ้มื้อแลงจะกินข้าวกันยังดีวะเนาะ
มาพี่น้องอันนี้คอนเทนต์สุดท้ายเนาะ นอนดำนะ
เจาะเลยบอก
บอกอันนั้นไปย่างมาแต่ ย่างมาแต่เบื้องเทิงก็ได้ซะ
เออย่างมาผูกก็ได้ย่างมาแต่บอลคัดคนผูกเพื่ออายเว้ากันเนาะ
เออย่างไว้ผูกก็ได้แล้วก็ตัด
ลำมันเบิดชุดตัวนี้นี่
เพื่ออายเว้ากันเนาะ
ลำมันเบิดลำมันเบิด
บ่เบิดก็ได้เอา
โอ้ยก็เอาตัวมัดลำ ออกมาควบแน่
อ้าว
ไม่จะเถียง
คอยย่างมากก็ได้เด้อบีมแบบย่างแบบฮ่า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 คอยเต้นมานะแบบเด็กน้อยมันดิ่น
ย่างมาสองคนบ่บอกโอนำบ่
เออไปโอไป
ไปโอสองคน
ย่างมาหยอกกันมาเด้อ
จูกระเป๋ากันเด้อมา
ฮ่าฮ่าแล้วก็หามหัวหามหัวนี่แหละจริงจังเด้อ
เตรียมเด้อเตรียมเด้อ
เอาก่อนเอาก่อน
เอาโซเลกันติล่ะ
เตรียมเด้อหนึ่งไปแลนไว้หมอน่ะ เห็นบิดเฟรมกล้องโอเคเอาเด้อเตรียมหนึ่งสองสาม
เอ้ยมึงเห็นอยู่บ่ผู้สาวบ้านนั่นนะฮะ งามงาม
บ้านขบอนฮะ
บ่ เออบ้านคำบอนแหละ
ใส่
ย่างมามื้อน่ะเพิ่นมาผ่านนี่แหละกูเห็นเพิ่น ป๊าดงามอีหลี แรงเฮ็ดหยังกินวะ เนาะ
ที่จะเล่นไล่เข้าบ่
เออชนะอีกแล้วอีหยังครับเออ
ว่าจะเล่นไล่บ่
อักแน่ๆเด้อสู
บักแน่นี่
เอาจริงเอาจังไว้นี่
เอ้ยจะพูดนำหน้าแน่นี่
ลำจะได้ก็ได้ตัวหน้ากูเองเนาะเออเฮ็ดหยังเนาะหน้าเขาเองเนาะ
มึงเสียยังกู
มันหยังสาวนี่
เฮ็ดจังเออ
เออเออ มึงว่าคนนั้นโลกมาดำแหม่มึงโลกมาดำแหม่
อืมมึงเชื่อควันยัง
โลกมาดำแหม่มึงโลกมาดำแหม่ มึงแย่นี้อ่ะกูจะจับมึงลง ดำมึงกระดำมึงกระดำ นี่ ดำแน่นี่แหละดำ เออ เป็นบ้าบ่ปกติ
เนเบ้า
คือมึงอย่าดีดดิ
อ่าหัวกูพี่เขาหำกู
ตีเขากูจับ โอ้ย
โอ้ย
ปีกปีกปีกดูปีก อยู่เนาะปรินเนาะ
โอเค เนี่ยหาบ่เฮ็ดคือสาวพอด บ่ไงหน่อย บ่ไงหน่อยแม่ขึ้นมา ปิงเขาห้ามกู
เอาอีกป่ะเอาอีกป่ะ
เอา
ปีกปีก
ป้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เปื้อนเบิด
ตัวสิแล้วเนาะ
เพื่อสิได้เอาคอนเทนต์เฮา เดี๋ยวไปถาเบิ่งในเพจบ่าวสุกผู้พี่น้องมันสิดังหรือบ่ดังเนาะถ้ามันดังก็แม่น ดังพี่น้องพี่น้องก็อาจสิเห็นเนาะมันสิขึ้นฟีด ยามไร่ยามนาเฮ็ดคอนเทนต์แนวนี้ก็เขาก็จะมักแซะกันเนาะพี่น้องคือคนเขาดำไร่ดำนาหั้นนะ เขาก็สิแซะเฮ็ดดินหั้นนะ มันก็อาจสิผิดเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิไป ล้างโตกับพี่น้อง ปลาเงินไผอัน
นั่น
ปลาเงินใบแสนมอน ไปไปไปหาล้าง
มันเอาไว้
สูไปต้นน้ำเท่หุ่นแล้วสู
เออพวกนี้ ปลาพี่น้อง สภาพ ล้างโตก่อน ปลาพี่น้องตอนนี้เราก็ล้างโตเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเรายังสิไปอาบน้ำอีกรอบหนึงเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ก็มื้อนี้ก็พากันเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้องกับทีมงานเฮ็ดดินเฮ็ดหัว มื้ออื่นพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายคลิปอันนั้นไปดำนา ซอยบาสุกให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ไปอยู่พี่น้องแต่ ลงไปตอนแรก ไปพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย